แบบสวยงามเลยนะครับ ท่านผู้ชมก็จะใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ ในการทำนานะครับ นี่ครับท่านผู้ชมดูครับ ก็ใช้เป็นแนวทางได้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ อยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมไปดูนาของเพื่อนบ้านรายหนึ่งนะครับ ซึ่งทำนาโดยใช้วิธีหยอดเมล็ดแห้งนะครับ เป็นหลุมเป็นหลุมนะครับ เอาครับเดินทางมาด้วยจักรยานนะครับ ยุคนี้น้ำมันแพงครับ ก็ใช้จักรยานนะครับ เดินทางมาแบบนี้ครับ ก็ไม่ไกลจากบ้านมากนักนะครับ ประมาณกิโลกว่าๆนะครับ ปั่นจักรยานชมวิวไปด้วยครับ นี่ครับถึงแปลงนาของเพื่อนบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูด้วยกันนะครับ การหยอดแบบหลุมแบบนาแห้งนะครับนะครับ หาที่จอดจักรยานกันก่อนนะครับ อ้าวจอดตรงนี้แล้วนะครับยุคน้ำมันแพงครับ ก็ต้องใช้จักรยานแล้วครับท่านผู้ชม เพื่อนบ้านรายนี้คิดไวทำไวครับ ในการหยอดเมล็ดข้าวแบบนาแห้ง แล้วตอนนี้เขาก็สบายแล้วนะครับ นี่ครับแปลงนาของเพื่อนบ้านรายนี้ก็ประมาณห้าหกไร่ได้นะครับ จนถึงตรงโน้นนะครับนี่ครับดูครับออกมาเป็นแถวแบบนี้ ถ้าเป็นนาของผมก็ชื่นใจเลยนะครับ ฝนจะตกมาไม่มีปัญหาครับ ก็เลี้ยงข้าวไว้แบบนี้เลยนะครับ จะมีปัญหานะครับปีนี้เพราะว่าฝนตกมาดินไม่ยอมแห้งเลยนะครับนี่ครับ ดินแปลงนานี้ไม่ยอมแห้งเลยนะครับ จะไถจะปั่นก็ไม่ได้นะครับ ก็ต้องรอให้แห้งแล้วก็ไถปั่น จะหว่านจะหยอดก็ว่ากันอีกทีนะครับ แต่เจ้านี้ไถก่อนปั่นก่อนหยอดแบบหลุมก่อนได้แบบนี้เลยครับ ฝนตกมาปล่อยๆวันเว้นวันวันเว้นวันแบบนี้ก็ สบายเลยนะครับนี่ครับ ดูดินนะครับ ดินยังชุ่มอยู่เลยนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ตกนะครับเมื่อวานซืนก็ตกครับวันเว้นวันเลยนะครับ ออกมาเป็นแถวเป็นแนวแบบนี้หยอดแบบหลุมครับน่ารักเลยนะครับ น่ารักน่ารักครับอ่ะครับ ไปดูแปลงต่อไปครับ ก็ดูสถานการณ์ดินฟ้าอากาศนะครับ แล้วก็ประเมินที่นาของเราด้วยนะครับ ว่าที่นาของเรานี้น้ำเป็นอย่างไรแต่ละปีนะครับ ควรจะทำในช่วงไหนนะครับ บางเจ้าบางคนนี้อาจจะเป็นมือใหม่มาทำนาก็หาประสบการณ์ไว้นะครับ นี่ครับ แต่เจ้านี้น่ารักมากเลยนะครับ นี่ครับให้ดูครับ เป็นแถวเลยนะครับ ถ้าออกกอมาแบบโตๆนะครับ สวยเลยนะครับ เหมือนนาปักดำเลยนะครับ เหมือนนาปลูกเลยนะครับ เจ้านี้นะครับนะครับไปดูแปลงอื่นต่อไปครับ ผมผ่านมาเห็นแบบนี้นะครับ ก็ เก็บคลิปมาฝากกับท่านผู้ชมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางท่านผู้ชมที่ จะทำตามก็ได้นะครับ ก็ประเมินดินฟ้าอากาศก่อนนะครับว่า ปีนี้ฝนจะมาอย่างไรฝนตกดีไหมน้ำจะมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับพื้นที่นาของเราเราก็ประเมินออกนะครับอย่างเจ้านี้เขาประเมินออกนะครับถึงเวลาดินแห้งเขาก็ไถปั่นเดี๋ยวก็หยอดเป็นหลุมแบบนี้เมื่อถึงช่วงนี้นะครับฝนก็ตกมาปล่อยๆวันเว้นวันที่นาของเขาก็ข้าวออกมาเป็นแบบนี้ดินก็ชุ่มอยู่เลยนะครับ ก็ทำให้ข้าวงอกงามแบบนี้แหละครับครับไปดูแปลงอื่นต่อไปนะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ สำหรับการทำนาก็มีหลายวิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นการ หว่านแบบแห้ง หว่านแบบนาตม หยอดเป็นหลุมแบบแห้งแบบนี้ก็ชื่นใจเลยนะครับนะครับจนถึงตรงโน้นนะครับที่นาลูกค้ารายนี้นะครับตรงโน้นนะครับคิดไวทำไวครับเจ้านี้ครับผลงานออกมาก็ชื่นใจเลยนะครับหยอดแบบหลุมแบบนี้ก็ดีนะครับเพราะว่าไม่ต้องสิ้นเปลืองอะไรเยอะนะครับไถแล้วก็ปั่นแห้งแล้วก็หยอดแบบแห้งแบบนี้นะครับหลังจากนั้นก็ถ้ามีน้ำก็เอาน้ำเข้าใส่แบบนี้ถ้ามีน้ำนะครับก็เอาน้ำเข้าใส่ได้เลยนะครับใส่แบบไม่ต้องท่วมต้นข้าวนะครับใส่แบบให้ชุ่มๆท่านผู้ชมก็จะใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับในการทำนานะครับคือนาที่น้ำไม่ค่อยมาตรงเวลานะครับเจ้านี้ก็ ไถปั่นเดี๋ยวก็หยอดเป็นหลุมเมื่อข้าวออกมาก็จะเห็นเป็นแถวเป็นแนวแบบนี้เลยครับน่ารักมากเลยนะครับ ตอนนี้เจ้านี้ก็หมดห่วงแล้วนะครับ แต่สำหรับเจ้าที่ยังไม่ได้ไถ ไม่ได้ปั่นนะครับ ช่วงนี้ก็จะลำบากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าไถเสร็จแบบนี้แล้วนะครับฝนตกใส่ขี้ไถขี้ไถก็ยังชุ่มอยู่เลยนะครับ จะไถปั่นอีกรอบก็ทำไม่ได้นะครับเมื่อทำไม่ได้ก็ ไม่รู้จะทำยังไงนะครับน้ำก็ไม่เต็มที่นะครับถ้าน้ำมีก็ปักดำได้เลยนะครับส่วนในพื้นที่ตรงนี้นะครับน้ำค่อนข้างจะลำบากนิดหนึ่งนะครับเจ้าของนารายนี้ก็ตัดสินใจแบบไวเลยนะครับหลังจากเดือนเมษายนนะครับเขาก็จะทำการเริ่มเลยนะครับเริ่มเตรียมแปลงแล้วก็เริ่มไถเริ่มปั่น แล้วก็หยอดเป็นเมล็ดแบบนี้แล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็ข้าวก็โตขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับครับสวยงามเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมดูครับ ก็ใช้เป็นแนวทางได้นะครับ ในการทำนาของเราไม่ว่าจะเป็นที่นามีน้ำเยอะหรือว่านาที่รอน้ำฟ้าน้ำฝนนะครับ ถ้านาที่มีน้ำสั่งได้นะครับหมายความว่าน้ำจะเอาเข้านาของเราเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ถ้าหยอดแบบนี้ก็ประหยัดเงินไปเยอะนะครับเมื่อข้าวเขาโตขึ้นมาเต็มที่ เราก็เอาน้ำเข้าเลยนะครับ แต่ช่วงนี้ถ้าดินเป็นแบบนี้ก็ไม่ต้องเอาเข้านะครับเพราะว่าดินชุ่มอยู่นะครับ หลังจากที่ข้าวเขายาวขึ้นมาประมาณสิบห้าเซนติเมตรก็สามารถเอาน้ำเข้ามาได้เลยนะครับถ้าเอาเข้าตัวนี้ก็ ถ้าน้ำท่วมก็จะตายได้นะครับแต่ถ้าดินชุ่มแบบนี้นะครับ ก็คงอีกนานนะครับ ยิ่งฝนตกมาวันเว้นวันแบบนี้เจ้าของนานี่ยิ้มเลยนะครับ ช่วงนี้ฝนตกมาวันเว้นวันครับแต่ตกมาไม่เยอะนะครับ ตกมาแบบปล่อยๆหาใหญ่แล้วก็หยุด ตกมาแบบไม่มีน้ำครับ ตกมาแบบให้หญ้างอกงามครับ ตกมาแบบนี้นะครับ หญ้ายิ่งเจอน้ำฝนวันเว้นวันนะครับ งอกงามเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหญ้าคะนา หญ้าตามสถานที่ต่างๆนะครับงอกงามมากนะครับ เมื่อเราตัดสินใจได้ไวแบบนี้นะครับ ฝนตกวันเว้นวันเจ้าของนาก็ ยิ้มเลยนะครับเจ้าของนาแปลงนี้นะครับ ก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าเจ้าของนาก็คงจะประเมินที่นาของตนเองแล้วนะครับ ว่าน้ำจะมาตอนไหนสมควรจะทำอะไรตอนไหนนะครับเจ้าของนาก็คิดไวทำไว ไถปั่นตอนที่ฝนยังไม่ตกนะครับ ก็ทำการหยอดเป็นหลุมเลยนะครับ ปั่นแห้งหยอดแบบแห้งแบบนี้นะครับ รอน้ำฝนครับ ถ้าหลังจากที่ข้าวโตขึ้นประมาณสิบห้าเซนติเมตรขึ้นไปก็ สามารถเอาน้ำเข้าได้เลยนะครับถ้ามีน้ำสั่งได้นะครับสั่งได้ก็หมายความว่าจะเอาน้ำเข้าเมื่อไหร่ก็ได้จะปล่อยน้ำออกเมื่อไหร่ก็ได้แบบนี้ก็โอเคเลยนะครับก็เป็นการประหยัดต้นทุนครับท่านผู้ชม ในการทำนาแต่ละปีนะครับ ถ้าแบบนี้ถ้าโตขึ้นมาครับสวยเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าโตขึ้นมาครับผมจะทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกทีนะครับว่าการหยอดหลุมแบบนาแห้ง แบบเมล็ดแห้งเป็นหลุมแบบนี้นะครับข้าวจะมีความสวยความงามมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่เห็นแบบนี้ก็สวยแล้วนะครับดูครับเป็นแถวเป็นแนวเลยนะครับสวยมากเลยนะครับไปดูที่นาแปลงอื่นครับ ที่ยังไม่ได้ไถนะครับ ตอนนี้ก็คิดหนักกันเลยนะครับเพราะว่าฝนตกมาแบบวันเว้นวัน ดูเจ้านี้ครับ รู้สึกว่าจะพ่นยาฆ่าหญ้าทั้ง ทั้งแปลงใหญ่เลยนะครับนี่ครับเหลืองๆแบบนี้นะครับอันตรายมากนะครับ อย่าเข้าใกล้เลยนะครับ นี่ครับยังไม่ได้ไถทิ้งเลยนะครับก็คงจะคิดหนักมากนะครับไม่รู้ว่าถ้าจะหยอดแบบหลุมแบบแห้งก็ตอนนี้ดินไถฟื้นขึ้นมาก็ เปียกแล้วครับท่านผู้ชมเปียกแน่นอนนะครับเหนียวแน่นอนครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ดูแปลงนี้ก็ถ้าไถอีกทีก็ดินก็ยังชุ่มอยู่เลยนะครับไม่รู้ว่าจะไถได้ จะปั่นได้นะครับก็ก็คงไถไม่ได้ปั่นไม่ได้แล้วครับ ไถได้ครับเวลาปั่นมาก็คงจะลำบากนิดหนึ่งนะครับ ก็ต้องรอให้ ดินแห้งแล้วครับ ก็ไม่รู้ว่าฝนจะหยุดเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่าเรากำหนดไม่ได้นะครับ ถ้าเราจะกำหนดได้ก็ กำหนดที่นาของตนเองแบบนี้แหละครับ คิดไวทำไว ทำก่อนฝนจะมาครับเหมือนเจ้านี้แหละครับ คิดไวทำไว ไถปั่นตอนที่แห้งตอนฝนไม่มานะครับ ก็ไถปั่น หยอดเป็นหลุมแบบแห้งแบบนี้นะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ผมพาท่านผู้ชมมาดูแปลงนา หยอดเป็นหลุมแบบแห้ง แบบพื้นนาแห้งนะครับ ท่านผู้ชมก็ใช้เป็นแนวทางได้นะครับ ไปประเมินที่นาของเราก่อนนะครับ ถ้าแบบนี้ต้นทุนในการทำนาไม่สูงครับ ถ้ามีน้ำสั่งได้ก็เอาน้ำเข้าเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไป เจอกันคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ